สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้า เป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดจ้า เดี๋ยวน้องเนยสิเปลี่ยนเป็นกล้องหลังให้เบิ่งอยู่จ้า เดี๋ยวน้องเนยสิพามาเบิ่งวัตถุดิบจ้า ก็สิมีเป็นเห็ดปวกจ้านี่ แล้วก็ฟักทองจ้า แล้วก็เป็นเห็ดเผาะ แม่เก็บเอาแม่นบ่นี่ ถ้าเก็บมาจ้า แล้วก็น้ำยานางจ้านี่ แม่เป็นผู้คั้น แล้วก็มีเป็นเห็ดเข็มจ้า น้องเนยไปซื้อเมื่อกี้นี่ ไปสวยแล้วมีแต่เห็ดเข็มจ้านี่ เดี๋ยวเนยสิพาเบิ่งขั้นตอนเลยเด้อจ้า
บ่ต้องใส่น้ำปลา
นี่จ้า ขั้นตอนแรก ตำพริกจ้านี่ พริกแห้งจ้า ตากแห้งเมื่อวานนี่ ตำพริกให้แหลกคือเก่าละจ้า แล้วก็เอาข้าวเบียร์ ข้าวหม่าเฮาใส่เลยจ้า แม่เพื่อหยังนี่แม่
ความแซ่บความนัวของมันนั่นล่ะ ถ้าบ่ใส่อันนี้มันก็เป็นไงล่ะ มันบ่แซ่บ
เพื่อแฟนคลับถามจ้ะ ก็แม่เพิ่นฮู้ ตำใส่กันจ้ะนี่ เดี๋ยวเนยสิพาเบิ่งนี่จ้ะ เมื่อกี้นี่ต้มสุกแต่เมื่อคืนนี่บ่แม่ ต้ม
บ่แล้ว
เอาเห็นข้างหม้อไว้ นี่จ้ะ เป็นหน่อไม้เนาะแม่เนาะ ไปเก็บมากับแม่จ้ะ บ่ได้ถ่ายลงให้เห็นนำ คือเก่าล่ะจ้ะ กินก่อน เฮ็ดกินก่อนไปโรงเรียนคือเก่าล่ะจ้า มีหน่อไม้ แล้วก็ตำแม่แหลกๆ นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเนยก็สิตัดไปตอนตำแหลกแล้วเด้อจ้า จ้า หลังจากตำเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาน้ำยานางที่มีดคั้นไว้ล่ะจ้ะ เขาเอิ้นหยังก็แม่
น้ำยานาง คั้นเรียบร้อย
ยองเนาะ บ้านเฮาเอิ้นยอง ใส่เรียบร้อยจ้ะ โอ้ แม่ เป็นตาแซ่บแท้แม่ เพราะว่านี่แม่หน้าตาสีสันนี่แม่ ปรุงเข้าไปนี่ แล้วก็เอาข้าวเบียร์เข้ามากับพริกที่เฮาตำไว้ละจ้ะ มาลงใส่ เป็นเมนูง่ายๆ จ้ะอยู่นี่ มื้อนี้ เพราะบ้านเนย
ลงใส่ได้เลย
เรื่องแนวกินนี่บ่แม่นเรื่องยากจ้ะ แบบเฮ็ดกินสบายๆ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปจ้ะ กับ
มันเดือดจั่งใส่ปลาร้า ฟักทอง
เอาแม่เห็ดเข็มนี่แม่
เดี๋ยว
เห็ดเข็มไปใส่พร้อมจ้านี่
มันเต็ม เพราะว่ามันเดือดก็ใส่น้ำมันปลาแดก ปรุงใส่ชูรส
เฮ็ดใส่เลยแม่ ปาดแบบนี้
ไว้อยู่แล้วล่ะ
จ้า เดี๋ยวน้องเนยก็จะถ่ายน้ำมันเดือดเลยจ้า ตอนปรุงเลย นี่จ้า หลังจากแบบว่าน้ำเดือดแล้ว ก็เอาปลาแดกใส่จ้า คือเก่าล่ะจ้า เอาตอนมันใส่ เอาแต่เนื้อจ้า บัดทีนี้
อุ้ย ฮ้อน
แค่นั้น ซับๆๆ เสียจ้า
แตะแตะเขาเอิ้น
แตะๆบ่แม่
มันสับเด้นี่
ที่หลังก็ใจว่าแตะแตะ
เอาอันนี้แตะแตะแตะ
จ้า กะสิประมาณนี้จ้า บ่เอากระดูกบ่แม่
บ่ แหม
คือเก่าล่ะจ้า ทุกครั้งที่เฮ็ดเมนูจั่งซี้ก็สิประมาณนี้จ้า
แกงหน่อไม้ลองเบิ่งเด้อจ้า ใส่ผู้ใดคะ ลางคนเคยใส่แต่น้ำ ลองเปลี่ยนเป็นตอนลองเบิ่ง
จริงๆมันสิแซ่บจ้ะ บ่ต้องใส่เบิดโตเนาะแม่
ผู้ใดเคยใส่ตอนแล้วก็สิรู้ว่ามันแซ่บอีหลี
จ้า ก็สิประมาณนี้จ้า
ตะเกียงอันไปเบิ่งซื้อใหม่แล้วมันมีแต่ใหญ่ๆแบบนี้แหม อันน้อยๆบ่ค่อยเห็น
จ้ะ มันมีตลาดเนาะแม่ ไปซื้อใหม่
มันมีแบบเดียวกันนี่แม่ลุง
เอา
แต่ว่ามันรุ่นน้อยๆมันสิมีอยู่ตลาดอันทุกอย่าง 10 แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็น
อ๋อ จ้ะ สิประมาณนี้จ้า จ้า ได้แบบที่ใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้า แล้วก็ผักขาลงไปจ้ะ หลักกะจ้ะ เรียบร้อยแล้วแม่
เรียบร้อย ได้กินเลยบัดนี้
เดี๋ยวน้องเนยสิตัดไปตอนกินเลยเด้อจ้า
ชิมเลยจ้ะ สวัสดีเด้อจ้า กินข้าวเด้อ หวานที่นี่ กินข้าวนำกันเด้อ ฟังหวัดดีแล้วบ่ลูก
มื้อนี้ไปซื้อกีฬาจ้ะ มื้อนี้ไปโรงเรียนเป็นมื้อวันอังคาร
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
สวัสดีจ้า ฮอดขั้นตอนการกินเด้อจ้ะแม่ ว่า
สิซิมเห็ด
แมงวันแม่ แม่พูดอะไรแม่กินย่างอัน
มันจะมีแน่นั่นล่ะลูก แมงวัน
นี่แน่ล่ะติ
โซ่เห็ดเผาะเด้อนี่ ตอฮ้อนฮ้อน ของฟังเสียวเห็ดเผาะลูก ฮ้อน
เป็นแกงหน่อไม้จ้ามื้อนี้
แกงเห็ดเผาะอ่อนๆ
เห็ดเผาะ ได้ไปหามา
โซ่ลูก ฟัง
อ๋อ
เอาใส่ในลูกนะ เอาใส่น้ำ โอ้ มันฮ้อน แซ่บอยู่เด้อ
ไปโรงเรียนยามมื้อเช้าจ้า หากินน่าจะแซ่บจ้ะ สมองจังแรงเลยอะ
<laughs> จะได้ดีเด้
จ้ะ
ความจำ
ยามมื้อเช้ากินจังซี่จ้ะ หายากเนาะเนาะ <laughs> ยามมื้อเช้าไปกินแบบใส่เห็ดเผาะจังซี่ แน่ช่วงนี้ หาเลย
โอ้ ฮ้อนคัก แบบนี้ เขาเดี๋ยวน้องมาใส่อันนี้ไหม
น้องเนยก็กินในเมืองทีละอย่างจ้ะ อย่างละอย่างละน้อย แกงเขาจะมากินอย่าง เสียงเงียบ
ฟังจุดปากเลย
ตัวยังไง ตัวไก่
ผมไม่ได้ดอก มันฮ้อนอยู่
ทำไมสองไม่ได้หลายประโยชน์เลย นี่จ้ะ ทั้งฟักทองจ้ะนี่ ทั้งเห็ด ทั้งหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีกแล้ว คือว่าอั่นบ่ <laughs> มันบ้านนอกเนาะ มันก็แซ่บแกงหน่อไม้ กินดู
มันใหม่ใส่นี่แบบ หน่อไม้
ก็พอได้อยู่นำหัวยางดิ
คือแบบว่าเสาร์อาทิตย์น้องเนยก็สิถ่ายเบิ่งอยู่จ้ะ ที่แบบ
หาสี่หาก่อน
หน่อไม้มา
อ๋อ อิ่มเหรอลูก คือว่าสิกินได้หลาย
ตับไก่นั่น
พอแค่นั้น
มันไม่แซ่บปิ้งหมูจ้ะค่ะ หมูหวาน มันฮ้อน
น้ำเย็นเนาะ กินอะไรลูก เอ้า เหนียวออก นั่นแหละ กินเขาใช้น้ำ พอยังได้ลง
นี่จ้ะ คลิปนี้พอสมควรนะจ้ะนี่ แต่ว่าในกินไปเบิ่งคำสุดท้ายจ้ะ
แกงหลายกินไปฮอดเที่ยงก็เพิ่งมื้อแลงพุ่นล่ะคือ
แม่คนถามว่าทักไปใส่มาทำไม
พักกันอยู่เฮียนนี่ล่ะจ้า
เป็นยังไงคะทุกคนลงคลิปแม่
เพิ่นว่าบ่มีแนวเอาลงน้องเอาลงโลดว่าซั่นเดี๋ยวสิไปเที่ยวสิเอาลงว่าซั่นเพิ่นว่า ยักอาทิตย์หนึงนี่ล่ะคือจังไดบุ
อย่างเลยแม่
น้องพายรถว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้าคลิปนี้พอสมควรละจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วบ่ลูกสวัสดีจ้าแล้วบ่เร็วๆ พูดนะ
บ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้าบ๊ายบาย